สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิสราแถลงสุข กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งเลขที่สิบเก้า อ่านวันนี้หนูจะมาอ่านเสริม เรื่องเงินตราน่ารู้ หลานจ๊ะหลานจ๋ามาฟังยายเล่า แต่ก่อนผู้เฒ่า ในอดีตนานมา สมัยสุโขทัย เขาใช้เงินตรา แลกเปลี่ยนสินค้า ซื้อมาขายไป ตัวเงินนั้นเล่า เรียกว่าพดด้วง ผู้คนทั้งปวง นิยมหยิบใช้ จับจ่ายใช้สอย ซื้อของเล็กใหญ่ ผู้คนบ่าวไพร่ใช้มานานแสนนาน สมัยอยุธยา รัตนโกสินทร์ใช้พดด้วงทั้งสิ้น ดังคำกล่าวขาน รัชกาลที่สี่โปรดเกล้าพระราชทาน ให้ตั้งโรงงาน ผลิตเหรียญขึ้นมา เปลี่ยนจากพดด้วงมาเป็นเงินเหรียญ เรียกเงินแปร เวียนใช้เป็นเงินตรา พ่อค้าต่างชาติ นิยมนักหนา ติดต่อเจรจา ค้าขายกับไทย นอกจากเงินเหรียญยังมีเงินกระดาษ เขาจัดขนาดค่อนข้างแผ่นใหญ่ ตั้งชื่อเงินกระดาษ เรียกว่าหมายไซ้กำหนดค่าไว้ สามถึงสิบ ตำลึง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า พระองค์โปรดเกล้าประกาศเป็นหนึ่ง ให้เปลี่ยนจากหมายเป็นธนบัตรซึ่งยังใช้มาถึงเวลาปัจจุบัน ธนบัตรหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท ทั้งยี่สิบบาท ห้าสิบ หนึ่งร้อย จำไว้หนูน้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน อีกทั้งเงินตราที่เป็นเหรียญนั้น มีไว้ใช้กัน หนึ่งสลึงขึ้นไป หลานจ๊ะหลานจ๋า ยายเล่าเท่านี้ หลานจงยินดี รู้เรื่องเงินไทย แม้เพียงหนึ่งสลึง อดออมเอาไว้ อนาคตจะได้อยู่สุขสมบูรณ์
เย้เก่งมาก